ปิดแล้วเปิดใหม่นะ
ทำภาคอยู่
รุ่นอื่นนี่ไม่มีสรุปอันนี้นะรุ่นนี้สบายมีสรุป
นะ ทำภาคอยู่
นี้ด้วย
รุ่นอื่นเขาเรียน4 วันรุ่นนี้เรียนต้อง5 วัน
เรื่องทั้ง5 วัน มองเห็นไหมมองเห็นไหม
เห็นครับ
ถ้าไม่เห็นก็ไม่เป็นไรนะ
พระอาจารย์ไม่อยู่
ที่นำบัตรออกมาไว้หน่อย มีไหมครับ ใครมีนำบัตรออกมาให้ได้นะผมจับมันหน่อย ได้มีนำบัตรอันนี้ทำเลยแก้เลย นำบัตรเนี่ย ให้เราเป็นช่องเลยปกติเมื่อก่อนเนี่ยมีชีตอันหนึ่งให้พวกเรานะแต่ตอนนี้ชีตนั้นไม่รู้ใครไปไว้ไหนแล้ว แกแห้งไวไหนเดินแต่เป็นประตู ตอนแรกจะมาเรียนรหัสจะมาได้แค่อะไรนะตารางแต่ว่าตาราง9ช่องชีวิตตาราง9ช่องชีวิตเราจำง่ายๆช่องนี้ เจริญพัฒนา อุปถัมภ์ อสังหา
ลืมหรือว่า
หาริทัศน์ทีมงาน
ความจำแก
เครียด
ไม่
อุปสรรคปัญหา
คิดอะไรเยอะมันก็เลยเออเลอร์ ตักอะไรเยอะมันก็เลยแบบลืมอะไรไม่ลืม
มนุษยสัมพันธ์ มนุษยสัมพันธ์มาเขียนบาบัตร นี้ลาภ เงินทอง ความสามารถพิเศษ นามบัตรนี่9ช่องหรือว่านามบัตรฮวงจุ้ยเนี่ยง่ายกว่าอะไรนะรหัสชีวิตอีก เวลาเราไปไหนเราเจอคนเราช่วงนี้บางทีมันเริ่มไม่มีนามบัตรแล้วเริ่มไม่แลกไลน์แลกเฟซแลกอะไรแต่เมื่อก่อนสมัยก่อนยุคก่อนจะมีนามบัตรด้วย นามบัตรนี่มาจากประเทศไหนจากประเทศออสเตรเลีย เป็น
อันที่สองอะไรฮะ
นะ
ช่องบนอันที่สอง
นี่นะกลางนี่นะอันนี้
ไม่มี
แถวบนนะฮะ
ไม่มี
นะ
ที่ไหนน่ะ
บนนี่
บน
ทีมงานทีมเวิร์ก
ครับ งาน
ทีมงานใช่ เดี๋ยวในนี้มี โอเค นะ นามบัตร ร้อน ร้อน เรา เรียนแค่นามบัตรเนี่ย ที่มิสเตอร์ชางบอกว่าครั้งหนึ่งสิงคโปร์ประมาณ 7-8 หมื่นเหมือนกันบางทีแกไปเพื่อนแกไปจ่ายให้ประมาณ กี่ เท่าไหร่เป็นกี่พันดอลลาร์ไปเลยแต่แกไม่สนใจแต่พอมาเจออาตมาปุ๊บแกโอ้อาจารย์แกเลยชอบมากเลยนามบัตรหลังจากที่อาตมาแกติดตามอาตมาแนะนำคนนึงโอ้อาจารย์ เมื่อก่อนผมเคยไปเรียนนะเพื่อนออกตังค์ให้ไปเรียนนะผมไม่สนใจนะแต่ตอนหลังเนี่ยเห็นคุณมาเนี่ยตอนหลังเนี่ยแกไปไหนแกนำบัตรเพียบเลยแล้วอาตมาก็จะยกคอร์สคลาสนำบัตรเนี่ยให้แกแชร์ประสบการณ์ของแกแชร์สนุกเลยบางทีให้แกชั่วโมงนึงไม่พอนะแกคุยภาษาอังกฤษเราไปเปิดดูย้อนหลังได้นะใน YouTube มีอยู่
อะไร ครับ
ต่อไป
อันกลางอะไรครับอาจารย์
ตรงกลางเครียดเครียด
เครียด
เครียด เจริญพัฒนาอุปถัมภ์อสังหาทีมงานเครียดอุปสรรคปัญหามนุษยสัมพันธ์ลาภเงินทองความสัมพันธ์ความสามารถพิเศษความสามารถพิเศษ
เจริญพัฒนา
เจริญพัฒนาเจริญเจริญเจริญ
มันต้องสอง
จงเจริญจงเจริญนะ อันนี้เนี่ย นี่ดูตรงนี้ก็ได้เห็นไหม
เอออย่างนั้นหน่อยมันจะได้
มันได้เหมือนกันควิส
นั่น
ควิสหมดเลย
มองเห็นไหม อาตมาขอเล่านิดหน่อยนะ ขยายความ
อืม
เล่าสตอรี่
อยู่ใกล้ๆถ่ายหน่อย
อาตมาที่บางที เขาเรียนประมาณวันสองวันเป็น 5-6 ชั่วโมงนะเรียนนำบัตรแต่อาตมาย่อมาเหลือแค่ชั่วโมงหรือ2 ชั่วโมงบางคอร์สเนี่ย แต่ว่ามันเวลาไม่พอก็แค่ชั่วโมงเดียวนะ โอเค นามบัตรเนี่ยประวัติมันมีมานานเนี่ยก็นานเหมือนกันนะถ้าเราดูหนังจีนน่ะ หนังจีนโบราณโบราณ
สด
เขาจะ นามบัตรชื่อเนี่ยเขาจะเอาแกะตรงไหนแกะตรงไม้ไผ่แกะตรงไม้ไผ่แล้วก็เขาเขียนว่าอะไรนะ เขาเขียนว่าอะไรนะ ป้ายกายสิทธิ์ชื่อฮ่องเต้เคยไหม มามีคน ผมก็ลักขี่ม้าปุ๊บ มีป้ายห้อยที่หลังปุ๊บตำรวจอะไรไม่กล้าตอบอะไรนะไม่มีใครกล้าแตะเลยพอยกป้ายขึ้นมาปุ๊บ ฮ่องเต้อะไรเลยโอ้โหยังมีป้ายฮ่องเต้ยกขึ้นมาปุ๊บนี่เป็นไง
ท่าน
ทุกคนต้องรีบเลยนะ
ท่านอย่าเพิ่งบัง
คารวะ เดี๋ยวส่งให้
คนว่าว่านซี่ว่านว่านซี่รีบก้มก็ดึงองค์การมาอ่านองค์การโอ้โหคน รับทราบเนี่ยแล้วก็ว่านซี่ว่านว่านซี่แล้วก็ปั๊บไปนะแค่มีอะไรนะป้ายกายสิทธิ์ใบเดียวปุ๊บโอ้โหฮ่องเต้ชื่อฮ่องเต้กลัวแล้วนะ
อันซ้ายสุดตรงกลางพระอาจารย์สลับตัวหนังสือกันลาบมันต้องรอลิงพอสัมภา
เหรอ นั่นแหละแต่มาที่ว่าเราเขียนผิดนะ
ถอยหลังถอยหลัง ย้อนหลังอ่ะเหมือนดูในกระจกอ่ะลาบอ่ะลาบตอนลิงต่อ
อันนี้ แต่มาก็ว่าแล้วแต่มาคิดอยู่ว่า ไม่ใช่ลาบอันนี้นะ
ถูกละ นั่นลาบลาบก้อย
ลาบแกงอ่อมเนี่ย โอเค แต่มานึกว่ามันผิดอยู่นะแต่มารู้อยู่ว่าดูใครจะจับได้ น่าจะสะดุดตรงนี้หน่อยนะ ถ้าอะไรแต่ว่าผิดอยู่แล้วเราเขียนกลับไปกลับมา
ก็
เขียนมาเลยไม่เขียนชัดนะ อ่ะ ต่อไปเห็นไหมมันมีมานานมาละ แล้วก็คนที่จะมีนามบัตรส่วนมากคนจะเหลือกินเหลือใช้คนมีหน้ามีตามียศมีศักดิ์ศรี มีอะไร หน้าที่การงานมั่นคงใช่ไหมใช่หรือเปล่าคนมีนามบัตรส่วนมากจะเป็น เราไปดูไปตลาดนัดเนี่ยไปถามว่ามีใครมีนามบัตรไหม
ตามตลาด
ในตลาดนั้นไม่มีเพราะอะไรแม่ค้าแม่ขาย
ไม่มี ไม่จำเป็นต้องใช้
บ้านนอกๆตา ตาสีตามาตามาตามีตาอะไรไม่มีหรอก เราดูซิว่าอันนี้พวกอะไรที่มีนามบัตรเรายกตัวอย่างไหมพวกธนาคารทำงานแบงก์พวกขายประกันพวกเชลเวลามีรูปมีอะไรด้วยมีที่อยู่มีอะไรโอ้โหมันดูแล้วมีน่าเชื่อถือไหม
พวกเซลล์ น่าจะ
น่าเชื่อถือนะนามบัตรเราใครไอ้พวกที่เราไปดูโอ้โหเราดูนามบัตรปั๊บในนามบัตรมันมีอะไรบ้างถ้าสมัยก่อนเนี่ยมีเบอร์โทรศัพท์มีตำแหน่งใช่ไหมและที่อยู่บริษัทชื่อบริษัทโอ้โหคุณอยู่โตโยต้าคุณอยู่ ซิตี้แบงก์โอ้โหคุณอยู่ไทยพาณิชย์อยู่กรุงเทพโอ้โหมันรู้สึกว่าโอ้คนคนนี้ไม่ธรรมดาไว้ทำงานมั่นคงคุณรับราชการเป็นอะไรนายอำเภอเป็น ตำรวจเป็นอะไรมันสังเกตมันคือว่าคนที่มีนามบัตรส่วนมากจะเป็นคนที่ เหลือกินเหลือใช้มีการงานหน้าที่มั่นคงมีความน่าเชื่อถือแล้วก็เนี่ยมีเบอร์โทรเบอร์แฟกซ์แต่ตอนนี้มีอะไรเบอร์ไลน์เบอร์เฟซเบอร์บุ๊กเบอร์อินสตาแกรมอะไรหลายๆอย่างมี QR code เนี่ยมันต้องเปลี่ยนไปตามอะไรนะตามสถานการณ์โลกนะบางที
มีบาร์โค้ด
โอเค เสร็จแล้วอาตมาไปเจอศาสตร์นี้ที่ไหนประเทศ มาเลเซียนะที่กัวลาลัมเปอร์พออาตมาไปสอนเนี่ยสอนนวดสอนจัดกระดูกอะไรเสร็จแล้วประมาณน่าจะประมาณ
โครงการไม่มี
201เท่าไหร่ไม่รู้
โครงการไม่มี
11กว่านั้น1 1เท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้นะตอนนั้นเอ๊ะหรือว่า
เจริญพัฒนา
ต้นปีหรือว่าอะไรนะ2000เท่าไหร่ไม่รู้อาตมาจำไม่ได้แต่นานแล้วเหมือนกัน พอไปเรียนปุ๊บคนเราจะจากกันใช่ไหมเราก็ต้องแลกนามบัตรตอนนั้นอาตมาก็เริ่มกำลังเริ่มออกมาไปมาเลเซียถึงบางทีเขาขอนามบัตรอาตมาก็เอ๊ะไม่รู้ยังไงบอกให้หลานอาตมาเรียนคอมพิวเตอร์ชื่อเทพทำนามบัตรให้หน่อยสิแกก็เอา A4 มาแล้วมีเครื่องปริ้นแล้วก็ พิมพ์เอาเครื่องปริ้นออกมาเสร็จแล้วก็แจกนามบัตร พอแจกปุ๊บเป็นไงบ้าง พอแจกปุ๊บก็เนี่ย พอแจกแลกนามบัตรปุ๊บคนที่บอกเฮ้ยอาจารย์ เนี่ยเครียดมากเลยเนี่ยเฮ้ยดูเรื่องไหนเนี่ยอาจารย์ตรงนี้มีปัญหานะอาจารย์นี่นั่นพอดีตอนนั้นก็เอ๊ะเราไม่รู้เลยเราทำนามบัตรเอ๊ะทำไมเขาจับนามบัตรเรามาแผ่นเดียวเขาอ่านตัวเราได้แล้วว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้เราทึ่งเลยเนี่ยก็สนใจว่าอ่ะเดี๋ยวแกไปหาค้นหาเลยนะ ในที่แกเคยไปเรียนนามบัตรมาแกก็เอาชีตมาให้อาตมาแผ่นหนึ่งเนี่ยเป็นตัวนี้แล้วก็เดี๋ยวข้างล่างมันจะมีข้อห้ามข้อควรระวังข้ออะไร มีหลักการ กี่อย่างแบบ ข้อห้ามกี่อย่าง เสร็จแล้วพออาตมาได้มาอาตมายังไม่ทำนามบัตรนะปีหนึ่งอ่ะมันมาเป็นคนอะไรที่ไม่เชื่อง่ายๆต้องไปทดสอบก่อนเจอใครมีนามบัตรไหมดูหน่อยสิอาตมาก็วิเคราะห์ไปตามประมาณเดือนหนึ่งอาตมาท่องจำอันนี้เรียบร้อยแล้ว9ช่องเจอใครปั๊บมาขีดตารางเลยดูแล้วตรงนี้คุณเครียดนะตรงนี้คุณอุปสรรคปัญหาโอ้ยคุณรวยนะดูนามบัตรแต่ละที่เนี่ยไม่เหมือนกันนะพอปุ๊บ
อืม
มันเริ่มดีแล้วเริ่มจำความได้ก็บางทีมาออกแบบอาจารย์แล้วก็อาจารย์ออกแบบให้หน่อยสิแล้วก็ออกแบบให้เขาคุยกัน พอเขียนให้เขาปุ๊บเนี่ย
ผมมองไม่ชัด
เขาก็เริ่มทำเลยบางคนนี่เชื่อมากเลยนะ
มัน สี่เหลี่ยมไม่รู้ โอเค
เชื่อใจอาตมามากไว้ใจมาก
ไม่เป็นไร เราเข้าเป้าได้
เราพูดปุ๊บเขาทำปั๊บแก้ปั๊บเลยพอแก้ปุ๊บแก้ปั๊บอีกไม่นานอีกสัก
อุปสรรค
2-3 เดือนเราวนเวียนไปอีกทีนึงอาจารย์โอ้โหเขาแล้วอาจารย์มาแก้นามบัตรให้ผมเนี่ยตอนนี้โอ้โหธุรกิจเนี่ยโทรศัพท์รับไป รับมาเยอะเลยเอาอะไรคือว่าคนออเดอร์ของมาเยอะเลยอะไรมันจะจริง อาตมายังไม่เชื่อสุดท้ายก็เนี่ยแหละ อาตมามาเริ่มแล้วก็ตอนทำเนี่ยยังไม่ทำแบบว่ามาตรฐานนะทำแบบว่า แค่แบบว่าปริ้นเองอะไรเองแต่พอปริ้นเองอะไรเองปั๊บอาตมาก็ดูไปแล้วก็แจกไปเสร็จแล้วก็ทางอะไรนะ ทางอันเนี้ย ทางที่เขานี่นามบัตรอ่ะเขาเลยมาไปเจอลูกศิษย์อีก เรานึกว่าเราเก่งแล้วเรื่องนามบัตรเป็นปีเราสะสมอะไรประสบการณ์มาจะไปเจอคนที่เก่งกว่าเราอีกโอ้โหเขาไปเรียนจริงๆมาไอ้ลูกศิษย์คนนั้นอ่ะโอ้โหน่าจะเขกหัวน่าดูเลยทำไมถึงอยากเขกหัวอาตมาเรียนอาตมาถ่ายทอดสอนให้แกอาตมาให้หมดเลยแต่พอแกไปเรียนนามบัตรมานะแกเสียไปหลายหลายหมื่นเหมือนกันแต่เราอยากได้ชีตอ่ะชีตที่เขาสอนเนี่ยหนังสือแกมาให้อาตมาดูเราอยากให้พอไปเอกสารก็ว่าอันนี้อาจารย์ไม่ให้ถ่ายเอกสารเราก็เกาหัวเลยแล้วทำไงดีไม่ถ่ายสารพอขอถ่ายสารแกไม่ยอมให้ไม่ยอมให้เราก็ไม่สนใจสุดท้ายไงต่อเราก็ไปหาทางอื่นได้นะคนอื่นก็มีตรงอื่นมาพอเริ่มมานี้ปุ๊บเลยสนใจเลยตั้งหลังเนี่ยเลยรหัสชีวิตสอนจบเนี่ยอาตมาก็จะแถมเรื่องนามบัตรให้ด้วยนะบางทีถ้าเป็นสิงคโปร์นี่จะสอนแต่นามบัตรล้วนๆเลยนะ บางทีนามบัตรล้วนๆเลย นามบัตรอาตมาไม่มีเลยในนี้ มีแต่คนอื่นหมดเกลี้ยงแล้วเดี๋ยวจะให้ได้ถ่ายส่งให้
อันเก่าอันใหม่จ้ะ
ทั้งหน้าทั้งหลังเลยใช่ไหม
นะข้างหน้าข้างหลังเลย มันจะอยู่ในกระเป๋า
ของอาจารย์หาย
มีไหนอ่ะ อันนี้ของคุณนะนี่ เดี๋ยวน่าจะอยู่ในกระเป๋ามีก็ยังเหลือแผ่นสองแผ่น สมัยปีนี้ยังไม่ได้ทำนามบัตรเลยปีนึงทำ 2,000 แผ่นแป๊บเดียวก็เกลี้ยงแป๊บเดียวก็เกลี้ยง ทำมาหลายเวอร์ชันแล้ว
พี่เขียนละเขียนแล้ว เขียนแล้วหนึ่งนะ
อร่อยใช่ไหม ตรงนี้ไม่มีมันขาวไม่สวย
ไม่ค่อยชัดไงผมก็เลยนั่น
นี่ สวยไหม
เออ เราก็ขยายดูเอาจะได้ชัด
ถ่ายไปในกลุ่มไปเดี๋ยวเพิ่งเอา แจก พอเลยเดี๋ยวนี้ก่อน
ถ่ายแล้วก็
ถ่ายแล้วส่งในกลุ่ม
ชัดๆเด้อชัดๆเอาวางไว้สมุดดีๆชัดๆ
พอเดี๋ยวนี้ก่อน
เอาวางกับเนี่ยวางขาวๆเออแล้วก็ถ่ายตรงๆสองอันเลยนะเดี๋ยวจบทีเดียว
ขึ้นหายไปไหนแล้วเดินไปพบขึ้นหลุดไป